มันน่ากินอยู่นะหอมด้วย ทุกคนคือเทสึร้านนี้คือมันอร่อยอ่ะคือตรงนี้เราเจอแล้วแล้วที่มันมีหัวไดโนเสาร์เอออยู่ตรงเนี้ยคนเราอยู่ตรงบันไดที่เห็น Tokyo Tower แล้วนะ นี่นะ มา Onsen นะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่า มันเป็นยังไงก็คือ Onsen ที่เรามามันเรียกว่า Onsen อุระยะ มักเกะเคียว ทุกคนเรามากินราเมงร้านทิสึนะ ก็จะอยู่ตรงสถานีรถไฟชินจูกุอ่ะก็คือในร้านน่ะเขาจะมีตู้ให้กดเออจะสั่งอะไรมีภาษาอังกฤษให้แล้วก็ในร้านอ่ะเขาจะมีแบบเป็นราวแขวนเสื้อไว้ให้แบบเนี้ยเออแบบ ข้างนอกอ่ะคืออากาศมันหนาวใช่ไหมแต่ตอนนี้เราก็ใส่อยู่ อากาศมันหนาวใช่ไหมหรือแบบอยากจะแขวนสูทแขวนอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะใส่สูทกันอยู่ หน้าตาก็คือเป็นแบบนี้เลย มันน่ากินอยู่นะหอมด้วย เขาเราสั่งแบบเผ็ดมาแล้วก็แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือหมูหรือมันคืออะไรอันเนี้ยไม่แน่ใจ เอออันนี้อยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบเยน ทุกคนคือเทสึร้านนี้นะอยู่ชินจูกุคือมันอร่อยอ่ะทุกคนมันแบบมันเหมือนแบบมันเป็นเส้นสดอ่ะเออเหมือนเขาเพิ่งทำแล้วเขาก็แบบ คือมันดีอ่ะมันไม่เหมือนที่ไทยเลย เลยจริงๆเออ ซึ่งมันดีมากคุณค่าที่คู่ควรเออ เดี๋ยวหาทางออกก่อนไม่รู้ออกทางไหน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ชินจูกุ อยู่ตรงคาบุกิเซ็นทรัลโรดคือเราหาตรงเนี้ยนานมากไม่รู้มันคือตรงไหน แต่ว่ามัน คือตรงนี้เราเจอแล้วแล้วที่มันมีหัวไดโนเสาร์ ก็คือแบบว่า กว่าจะเจอเพราะว่าไม่ได้ปักหมุดอะไรใดๆไงเออก็เดินหาเอาเดินเล่นเดินดูนี่ไปเรื่อย โอเค แล้วจริงๆข้างบนน่ะมันมีคาเฟ่ด้วยนะ แต่ว่าเราคงไม่ได้ขึ้นไปแล้วแหละก็เดี๋ยวเดินเล่นข้างนอกเอา ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมาที่ Tokyo Tower ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมาที่เป็นสายฮิบิยะไลน์สายสีเทามาลงที่ เอช ศูนย์ ห้า เออจำชื่อสถานีไม่ได้แล้วเออจะอยู่ เอช ศูนย์ ห้า แล้วก็ใช้ทางออกหนึ่งซึ่งเขาก็มีป้ายบอกอยู่ว่า Tokyo Tower อ่ะให้ใช้ทางออกหนึ่งเออ แต่ใดๆนั้นคือ ฝนตกทุกคน คือเรามาจากชินจูกุใช่ไหมแต่ว่าชินจูกุอ่ะมันหยุดแล้วแต่ว่าที่นี่ยังไม่หยุด <laughs> ยังไม่หยุดอีก เราจะให้ดู ให้ดูว่าฝนตก จริงๆ นี่นะ Tokyo Tower ไปทางโน้น หกร้อย เมตร ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกางร่มไป ไหนๆก็มาแหละ มันไม่ได้ตกแรงมาก ดูเขาทำแบบสถาปัตยกรรมอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เออ โอ๊ยหนาวจัง คือองศามันนะไม่เยอะนะ แค่แบบว่า สิบเก้ายี่สิบ องศา แต่แบบว่ามันหนาวอ่ะ มันมีลมมีอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ เออ อุ๊ย เราต้องเดินแบบขึ้นเขาเหรอ เนี่ยมันเหมือนมันเป็นทางขึ้นไปอะ เห็นไหม หกร้อย เมตร ตอนนี้น่าจะได้สักหนึ่งร้อยแล้ว โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้ว ไป อุ๊ย โอ้ โอ้ my god ทุกคนคือมันใหญ่มาก คือเคยเห็นในรูปอะ มันแบบหน่อยเดียวใช่ไหม เออ แต่พอมาอยู่ใกล้ๆแล้วแบบ เออ มันใหญ่มากอะ จริงมุมนี้ก็สวยนะ ว่าไป ว่าไม่ได้ ทุกคนตอนเนี้ยคือเราเดินมาอยู่ตรงฐานของ Tokyo Tower แล้วนะ แต่ว่าเราต้องไปหามุมถ่ายรูปก่อน เออ ซึ่งมันก็จะมีมุมยอดฮิตอยู่ที่แบบว่าคนเขาก็จะมาถ่ายกัน ที่มันจะเป็นถนนแล้วก็มีต้นไม้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีตรงที่เป็นบันไดอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันอยู่ตรงไหนแล้ว <laughs> มันต้องไปยังไงต่อ เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้อะว่า เออ มันต้องไปยังไง เนี่ยนะ เดี๋ยวจะให้ดูใหญ่มาก อันนี้คือตรงฐาน แล้วในกล้องดูเหมือนมัน มันเล็กเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆมันใหญ่นะทุกคน เนี่ยทุกคนดูฐานมันดิ คือมันใหญ่มากนะ เนี่ย เราก็ขึ้นไปนู่นอะ เหมือนมันจะขึ้นไปข้างบนได้ด้วยมั้ง ใหญ่มาก คือตอนเห็นในรูปเราก็ว่ามันธรรมดาธรรมดานะ แต่พอแบบมาเห็นของจริงปุ๊บอะ เฮ้ย มันว้าวกว่าในรูปอะ มันว้าวกว่าที่คิดนะ เออ คือเขามีรถแดงมีมาให้นั่ง แล้วยังไงต่อ คือมันเหมือนมันจะมีห้างมีร้านอะไรเนี่ย เออ ขายของอันเนี้ย ของกงของกินหรือไม่ก็ที่จะขึ้นไปอ่ะ นี่ไง Tokyo Tower Information ก็คือถ้าใครจะขึ้นไปก็คือมาตรงนี้เลย แต่ว่าเราไม่เราไม่ขึ้นนะ เราเราอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวขอมาดูก่อนว่าแผนที่คือเขามีอะไรบ้าง Top อ๋อ คือชั้นบนสุด สองร้อยห้าสิบ เมตร เนี่ยเราก็จะมีเป็น The Sky Office Shop Official Shop เกชินโตะ มีศาลเจ้าให้ดู มีไอศกรีม เออ มีคลับ แล้วก็มันจะมีพื้นกระจกด้วย ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วอ่ะ มันก็จะมองลงมาเป็นพื้นกระจก แล้วก็อันนี้คือราคา ถ้าเราขึ้นไป top กับ main เลยอ่ะ ก็คือ สามพัน สามพัน ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สามพัน เยนนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเราไม่ขึ้น เราจะเดินเล่นอยู่ข้างล่าง เขาว่าบันไดนั้นน่ะ มันเป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตที่แบบว่าจะต้องต่อคิวเพื่อถ่ายเลย ขอหาก่อนนะทุกคน ไม่มุมใดก็มุมนี้ โอเคทุกคน เราอยู่ตรงบันไดที่เห็น Tokyo Tower แล้วนะ มันคือทางลงที่จอดรถทุกคน อ่ะ เราจะให้ดูถ้าเกิดว่าใครมาแล้วหาไม่เจอนะ หาทางลงมา ถ้าเกิดว่าขึ้นรถไฟฟ้าสายที่เรามา มันจะต้องเดินข้ามจากฝั่ง Tokyo Tower ที่เป็นฝั่งนู้นน่ะ เออ เดินข้ามมาแล้วก็เดินลงทางเนี้ยมา เออ แล้วก็ พอมองมาใช่ไหม มันจะเห็นทางลงตรงเนี้ย หน่อยเดียวเลย หน่อยเดียวจริงๆ เออ แล้วก็จะเห็นแบบมีคนต่อแถวอยู่ เราก็มาต่อแถว ก็ต้องเผื่อเวลานะ อย่างของเราอ่ะ ประมาณ หกเจ็ด คิวเอง ยังใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง เออ แล้วก็แบบ คือบางคนอ่ะก็จะบอกว่ามาถ่ายตอนกลางคืนสิ เพราะว่าจะได้เห็นไฟของ Tokyo Tower อะไรแบบนี้ เออ แต่ว่าเราสะดวกตอนนี้ เดี๋ยวตอนกันตอนเย็นก็จะมีไปที่อื่น อะไรอย่างเงี้ย
不審物を発見された場合は、手を振り。
お客様のご協力をお願い必要なお客様は、ドアの開閉時間を調整いたします。
ทุกคนรถไฟเส้นนี้แบบ มันมีแบบม้วนแบบเออเป็นวงกลมแต่มันไม่ได้ตีลังกานะคือมันม้วนม้วนเป็นวงกลมแล้วมันก็มีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรถไฟเหาะเลยอะ แต่มันแต่มันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบน่ากลัวนะแต่คือหมายถึงว่าเส้นทางมันอะเออคือมัน ข้าม น้ำข้ามทะเลมา แบบ ทำได้ไงอะ ทุกคนทุกคนดูข้างหน้านะข้างหน้าเนี่ยมันมีทางแบบเป็นทางแยกด้วยใช่ไหมแล้วมันไม่ได้มีรางหรือว่ามันจะต้องสับรางอะไรเหมือนแบบที่ ที่ของเราใช้อ่ะเออ แล้วมันไปได้ยังไงอ่ะงงอ่ะ นี่นะเนี่ยนะดูนะ เออแล้วแบบนุ่มมากไม่ได้มีแบบสั่นสะเทือนกึกกึกกักกักอะไรเลย
次は台場です。
จริง
The next station is 台場
เดี๋ยวเราลงสถานีไดบะ
U seven.
ถ้าเกิดว่าเป็นที่ญี่ปุ่นน่ะถ้าเราจะ ออกทางไหนอ่ะให้เราใช้ทางออกนั้นเลย เออเพราะว่าบางทีอ่ะทางออกมันจะไม่ได้ต่อกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่ ประเทศไทยเราใช่ไหม มันจะ ขึ้นไปก่อนได้แล้วคอยไปเปลี่ยนทางออกได้เออแต่ว่าอันเนี้ยมัน มันจะเปลี่ยนทางออกไม่ได้นะบางบางช่องอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งที่ อะไรวะอัลฟาอัลฟาซิตี้โอไดบะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปดูอนุสาวรีย์เสรีภาพอะไรสักอย่าง เอ้านี่ไงเจอแล้ว พูดปุ๊บเจอปั๊บนึกว่าอยู่ไกลกัน ไม่ใช่เห็นเลย มันเห็นเลยโอ้ยหนาว มันเห็นเลยทุกคน เดี๋ยวเราให้ทุกคนดู นี่ เห็นไหม แต่ไกลอยู่นะอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวขอไปข้างในก่อน แล้วก็เดี๋ยวออกมาข้างนอก เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปแช่ Onsen ที่ โอโมโนโมกาตาลิอะไรสักอย่าง <laughs> เออ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้มองว่านี่ก็ไม่มีแสงแล้วอะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า คือมันก็มีทางเดินตรงนั้นอีกนะ เขาก็ทำทางเดินไว้ให้นะ เพื่อที่จะแบบเออได้ดูใกล้ๆ หรือว่าถ่ายรูปแบบ เห็นชัดๆ อะไรอย่างเงี้ย มีซากุระด้วยนะ ทุกคนตอนนี้เรามาออนเซ็นนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่า มันเป็นยังไงก็คือ ออนเซ็นที่เรามามันเรียกว่าออนเซ็นอุระยะ มักเกะเคียว เออ น่าจะเรียกถูกแหละ ก็คือดูในรีวิวมามันก็โอเคอยู่นะ เอ้ยจะพูดว่าดูในรีวิวก็ไม่ได้ ดูในรูป เออ เพราะว่ารีวิวแบบ น้อยมากๆเลยไม่มีใครรีวิวที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย ทางเดินก็ว่างเวงไฟก็ไม่ค่อยมี น่ากลัวว่ะ ก็คือลงรถเมล์มาแล้วก็เดินเข้ามาในซอยอีกนิดนึง นี่ไงถึงละ นี่นะ อันนี้คือข้างหน้าทางเข้า แล้วก็ เดินเข้าไป แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ในกล้องก็จะไม่เห็นเลยเพราะว่ามันมืดมาก โอ้ยโคตรหนาวเลยตอนนี้แบบ สิบสามองศา ก็เดี๋ยวดูว่า ตอนนี้น่าจะ รอบสุดท้ายอ่ะห้าทุ่ม เปิดสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืน ตีห้าถึงเก้าโมงเหรอ ไม่รู้ เอานี่ไง มีภาษาอังกฤษ เอ้ย วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคาร สองพันสอง ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท เออ ถ้าจองออนไลน์มาก็ราคานี้นะ โอเค เดี๋ยวไปข้างในก่อน เนี่ยพอเราเข้ามานะ เราก็ต้องถอดรองเท้า แล้วก็ เอารองเท้าอ่ะ ไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ ซึ่งเขาก็จะมีล็อกเกอร์อยู่ ศูนย์หกแปดสาม เขามีล็อกเกอร์อยู่ แล้วก็ เอารองเท้าเข้าไปเก็บ แล้วเราก็ อ๋อ ต้องหยอดหนึ่งร้อยเยนด้วยนะ เพราะว่าเป็นเงินมัดจำ พอเราหยอดไปแล้วตอนที่เรามาเอาออกอะ มันก็จะคืนเงินให้ บาง บางที่ก็ไม่ต้องหยอดนะ บางที่ก็จะต้องหยอด นี่ หนึ่งร้อย โอเค มันก็จะล็อกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปข้างในกัน เป็น อันนี้ก็เป็น เอนทรานซ์นะ เขาเขียนไว้ ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วก่อน มันก็มีคนอยู่นะทุกคน นี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย เออ แต่ว่าก็ไม่เยอะมาก ก็ ก็กำลังดี จะมาหาอะไรกินที่นี่ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอที่เป็นแบบของเล่นพวกตักพวกอะไรอย่างเงี้ย เออ พวกคีบคีบตุ๊กตาคีบอะไร อันนี้น่าจะเป็นถ่ายรูปมั้ง แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นเคาน์เตอร์ที่เรามารับผ้าขนหนูหรือว่าเป็นพวกชุดยูกาตะอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ พอเราเปลี่ยนปุ๊บอะเราก็จะมาเดินในโซนที่เป็นพวกร้านอาหารหรือว่าเป็นเครื่องเล่นอะได้ เดี๋ยวเราจะลองพาเดินดูคือมันมันปิดแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเรามามามืดแล้วอะ เออ ก็ถ้าเกิดเป็นของหวานก็จะมีอะไรเคฟเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีพวกร้านข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหลายร้าน เดี๋ยวเราก็เดินให้ดูละกัน ว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งทุกคนก็ <laughs> ดูเอามันก็จะมีอันนี้แหละ เหมือนเป็นราเมงข้าวแกงกะหรี่อย่างเงี้ย เออ ก็เห็นรูปนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบว่า อันนี้เป็นร้านนวด แล้วก็จะมีแบบเป็นโต๊ะนั่งให้กิน ก็จะมีทั้งที่เป็นแบบในร้านเลย หรือว่า ที่ที่เป็นแบบซื้อมาแล้วก็มานั่งกินอะไรเงี้ย เออ มีเหมือนกัน แล้วก็โซนเนี้ยเราก็มาไม่ทัน foot bath คือโซนแบบแช่เท้าอย่างเดียวเลยอะที่เป็นโซน outdoor อะ เออ ซึ่งเขาปิดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ชั้นสองก็ไม่รู้คืออะไรนั่นเหมือนเหมือนเป็นที่กินข้าวเฉยๆเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ เออ แต่ว่าร้านนวดอะเยอะอยู่ เนี่ยแล้วก็อันเนี้ยมีที่นั่งเอาไว้กินข้าวต่างๆใดๆ ก็มีประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเมนูที่เขาแปะๆไว้ละกัน เนี่ยนะ ก็จะมืดหน่อย เออ พวกเครื่องดื่มอะไร คือเอาง่ายๆเขามีของกิน ร้านอ่ะจะปิดตอนสองทุ่มครึ่ง แต่ว่าเราอ่ะไปแช่ตัวมาก่อนแล้ว แล้วก็ออกมาเดินถ่ายให้ทุกคนดู เพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะปิดไง เราก็เลยเออรีบไปแช่ก่อน แล้วก็ออกมา แล้วก็ค่อยถ่าย ปรากฏว่าคือมันปิดหมดแล้ว เออ อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อันนี้คือเป็นโซน private นะ ที่เป็นผ้าสีแดง อันนี้คือโซนของผู้หญิงก็จะเป็นห้องอาบน้ำรวมที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้วก็ผ้าสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นของผู้ชาย ฝั่งผู้ชาย เออ จะเป็นโซนแบบ private นั่นแหละก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลย ทุกคนก็แก้ผ้าอยู่ในนั้น แต่ถ้าเป็นโซนฟุตบาทที่เป็นโซน public ตรงนั้นนะอันนั้นนะคือสามารถใส่ชุดแบบพวกยูกาตะ หรือว่าชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยเออออกไปเล่นได้ตรงนั้น อ่ะเราก็ไปเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะ เราก็เราจะได้เราจะได้บัตรอันนี้มา ซึ่งการออกอะต้องใช้บัตรในการออก เพราะว่าการเราหนี ถ้าเกิดว่าเราอะออกมาโดยที่ไม่จ่ายตังค์มันก็จะออกไม่ได้ไง เพราะว่าเขามีประตูกั้น ซึ่งประตูแน่นหนามากเลย <laughs> แน่นหนาสุดๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเอารองเท้ากัน ก็บิดปุ๊บ เราก็จะได้หนึ่งร้อยเยนของเราคืนมาแล้ว ถ้าเราจะล็อกอีกคือเราก็ต้องใส่ไปหนึ่งร้อยเยนอันนั้น โอเค แค่นี้แล้วเราก็เอากุญแจกลับไปเลย คร่าวๆการมาแช่ Onsen อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะ เราก็ดูรีวิวดูขั้นตอนมาเหมือนกันว่ามันจะต้องทำยังไง เออ ก็ถือว่าไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย <laughs> ยังไง ไม่ยากแหละ โอ๊ย หนาวมาก